Run.
สวัสดีครับ พี่น้องชาว Garpor Variety ครับ คลิปชี้เป้ารถเก่าวันนี้ครับ เรามี Mazda ครับนะมานำเสนอกันนะ ตัวนี้เป็นกระบะนะ นี่ Mazda หนึ่งพันสี่ร้อย ครับ เป็นรถปีอ่าสามหกนะเป็นรถปีสามหก รถนี่เป็นเครื่องเดิมนะครับ วิ่งทางไกลได้นะ สภาพนี่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เจ้าของการันตีไว้แบบนี้นะครับ แอร์มีครับ แต่ต้องไปเติมน้ำยานะ นี่วิทยุเทปนะครับนะโอ้คลาสสิกเลยครับ เอกสารครบถ้วนครับ พร้อมโอนนะ ภาษีปีหกสี่ครับ ความร้อนปกติดีครับ กระบะมีผุบ้างนิดหน่อยนะครับนะ ก็ อยากจะได้เนียบๆก็ลองเอาไปเก็บดูแล้วกันนะ คัสซียังสวยครับนะ ไม่ผุ ยางพอได้ครับ ราคาเจ้าของรถตั้งไว้ที่ สี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับ คันนี้รถอยู่ อุตรดิตถ์นะครับ คันนี้นะ ก็ มีบริการส่งได้ตามระยะนะครับ ทั่วประเทศนะครับนะ สนใจยังไงก็ติดต่อไปได้ครับ ผ่านลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับ เป็นลิงก์ Facebook นะครับ นี่ ติดต่อได้โดยตรงเลยครับ ในลิงก์ก็จะมีเบอร์โทรไว้ให้พร้อมนะครับ ช่องทางการติดต่อนี่ใครมองไม่เห็นลิงก์ก็มุมล่างขวามือของคลิปครับ มีลูกศรชี้ลงนะ กดไปตรงนั้นนะครับ ก็จะเด้งรายละเอียดขึ้นมานะครับ พูดคุยกันได้โดยตรงเลยครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ มีคลิปเข้ามาใหม่ๆ ท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ